สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับจะมาทำอะไรแปลกๆเล่นกันเองนะครับวันนี้บอกเลยว่าพวกเราเบื่อหน้าตาเดิมของพวกเราเองแล้วมีคนคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเบื่อกาฟิลแล้ว
อืมบอกกาฟิลไม่น่ารักแล้วอ่ะ
โอ้โห เอ้ยน้องๆคนไหนเบื่อกาฟิลบ้างเนี่ยช่วยพิมพ์มาบอกเราหน่อยแต่จริงๆเนี่ยยังไงพี่ดีมก็ต้องเป็นกาฟิลไปตลอดนะครับเพราะว่ามันคือตัวของพี่ดีมมาแล้วถ้าพี่ดีมเล่นตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบไม่ใช่พี่ดีมตัวจริงนะครับ
ใช่อาจจะเป็นตัวปลอมของก๊อป
เพราะฉะนั้นดีมก็ต้องเป็นกาฟิลต่อไปส่วนพี่ก็ต้องเป็นแมวตัวนี้ต่อไปนะครับ
อืม ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเห็นว่าน้องๆก็เบื่อกาฟิลแล้วอาจจะเบื่อพี่ด้วยก็ได้เอางี้ดีกว่าพวกเรามาแปลงร่างให้น้องๆดูกันดีกว่า
อืม ใช่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุคหน่อยวันนี้
เปลี่ยนลุค
เดี๋ยวเราจะเป็นกาฟิลที่ไม่ใช่กาฟิลตัวเดิมนะครับส่วนพี่ก็จะเป็นแมวแจ๊สที่ไม่ใช่แมวตัวเดิมเหมือนกัน
ใช่ อืม
มาดิม
ฮะ
พี่เตรียมชุดไว้ให้แล้ว
โอ้ไปซื้อชุดมาแล้วใช่ไหม
วันนี้เรามีชุดที่จะเปลี่ยนร่างกัน
เออไปซื้อชุดมาแล้วเนาะ
พร้อมไหมนะ
มา
1 2 3เต้นโอ้โหนี่ไง
โอ
ปีกเห็นไหมเห็นปีกแล้ว
้ ปีก ซื้อปีกมาใส่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่ไปซื้อปีกมาใส่แล้วโหปีกเท่มาก
อื
เอ้ยลองดูว่า
ม เอาสิ
มาดีมวันนี้เรามาสวมปีกกันให้น้องๆดูว่าพวกเราเนี่ยถ้าใส่ปีกก็จะออกมาเท่แค่ไหนฮ่าฮ่าพร้อมไหมนะ
อืม มา พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว1 2 3จึง เฮ้ยเป็นไงพี่ใส่ปีกแล้วเท่เปล่า
เอ้ ยเท่อะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ปีกเหมือนกันนี่โหเท่เปล่า
ไปยืม Mothman มาปีกเนี้ย
แต่โอ้โห พี่บินได้พี่บินได้ดิพี่บินได้
<laughs> นิมก็บินได้เหมือนกันเพราะนิมไปยืมปีก Mothman มา
พี่บินได้แล้วแวว ว
เงี้ยว
ิว โอ้โห โอ้เท่มากเลยบินแข่งกันเปล่า
ไหนอะอยู่ไหนแล้วลงมาสิ
เฮ้ยทำไมปีกพี่มันไม่กระพือเหมือนปีกดีมอ่ะไหนดีมลองวิ่งดูหน่อยสิเมื่อกี้พี่เห็นปีกดีมมันกระพือได้ด้วยอ่ะ
อืม มา
ไหนดีมลองวิ่งพี่ดูหน่อย
แตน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 
โอ้ยเจ๋งว่ะ อุ้ยกระพือปีกได้ด้วยอ่ะโอ้
แตนแต นแตนแตน
ยอิจฉาอิจฉาตีให้ตายเลยอิจฉา
โอ้ยดิมชอบอ่ะ
ทำไมปีกพี่มันกระพือไม่ได้เนี่ยว้า
เออปีกพี่มันกระพือไม่ได้อ่ะปีกพี่มันแข็งอ่ะไม่เหมือนของดีมเลย
ว นี่ดีมเฮ้ยไหนล่อนให้พี่ดูหน่อยเด้ ว้าวเจ๋งมาก
แตนแตน
เฮ
แตนแต้
ย
นเฮ้ยเจ๋งว่ะของดีมว่ะ
โอ้โห มา ดีม
ฮะ
เรามาล่อนแข่งกันตรงนี้ดีกว่า
มา
ห้ามเลยขอบตรงนี้นะดีม
อ่าฮะ
เรากด V ทีนึงให้มันบินนะแล้วดูว่าใครไปไกลกว่ากันถ้าลงพื้นแล้วให้หยุดเลยนะห้ามโกงนะ
อืม เออไม่โกงไม่โกงไม่โกงต่อไปไม่โกง
โอเค ถอยมาสุดก่อน เริ่มเลยนะ
เออ
1 2 3ว้า ตุ๋มโอ้ยพี่ถึงนี่แล้วว่ะเฮ้ยพี่ไกลกว่าเว้ย
โอ้
เฮ้ยเจ๋งว่ะดิม
ฮะ
พี่ว่านะเราลองเปลี่ยนสีปีกกันดูดีกว่า
เอาดิดิมอยากได้ปีกสีชมพูอ่ะพี่
วิ
ขอปีกสีชมพูหน่อย
วบินมาบินมาบินมาอ่ะอันนี้ปีกพี่สีเขียว
อืม
เดี๋ยวพี่ทำปีกดีมให้ดีมมาสีชมพูนะ
อืม
พี่ทำสีชมพูให้เอาโอเค
เย้โอ้โหสีโดนใจมากเลยอ่ะ
แปนไปเปล่า
ชอบเอาเลยเอาสีนั้นแหละเออนั่นแหละต้องสีนี้ใส่เลยนะ
เอาสีนี้เลยใช่ไหม มา โอเค 1 2 3ช่วย นี่ปีกเขียวมาแล้ว
อืมเย
โอ้ เจ๋งว่ะ
้ชอบอ่ะ
โอ้โห
ชอบอ่ะพี่
เฮ้ยพวกเราเป็นแมวสุดสุดเจ๋งอ่ะแมว
ไปยืม Mothman มาใส่นะปีกเนี้ย
โอ้ เฮ้ยร่อนมากเลยอ่ะ นี่น้องๆคนไหนนี่มีไอเดียเด็ดๆนะครับที่จะให้พวกเราเนี่ยเอาปีกนี้ไปทำหนังหรือว่าอะไรได้เนี่ยคอมเมนต์มาบอกทีนะครับโหอยากทำหนังเจ๋งๆที่แบบเราใส่ปีกเนี่ยเนาะ
ใช่
เฮ้ยก็เท่เลยอ่ะ มาพี่จะไล่ตีดีมกลางอากาศว้าฮ่าฮ่า
ไม่เอา
ว้าย่าย่า ย่าโอ้โหเวลาดีมกระพือมันก็เจ๋งอ่ะ
เนอะ
นี่พี่บินขึ้นมาได้เลยไหนดีมไปไหนละ
นี่อยู่ข้างล่างอยู่เดินเล่นอยู่
ดู
น่ารักเนาะ
<laughs> เขามีความสุขมากเอางี้ดีม
น่าเอ็นดู ฮะ
พี่ว่านะพอดีพี่มีชุดเจ๋งๆอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวพี่เอามารวมร่างให้ดีมดู
มาดิ เอามา
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมชุดก่อน
โอเค
เทเดนนี
เฮ้ย
่ ชุดเท่เป็นไง
สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราลองใส่สีดำก่อนดีกว่า
โอเคมา
ดีมเอาตัวที่สองนี่นะพี่เอาตัวแรกนี่เอ้ยดีมเอาตัวแรกไปก็ได้
ได้ โอเค
เอ้ยพี่เอาตัวแรกดีกว่า
เอ้ยอะไรเนี่ยเลือก
พี่เอาตัวแรกพี่เอาตัวแรก ฟึบ เป็นไงบ้างโอ้โหเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเท่อะไหนดิมลองเดินดิ
สี่กุมาร
หานเก้า
หารห้า
ไม่ใช่หานเก้า
<laughs> อ๋อถ้าสี่กุมารหารห้าได้ 0.8 <laughs> โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อันนี้ ไอไอกงจักรนี่มันเหมือนเป็นกำไลข้อมือเลยเอาของดีมอ่ะพี่ดูเลย
เฮ้ย ใช่ เนี่ยพวกเราเป็นแก๊งสี่กุมารกันแล้วตอนนี้มีปีกด้วยก็เท่อะว้าว
อ๋อไม่ได้ยิน
ว้าวเป็นไง
เนี่ย
นี่ต้องต่อยต้องต่อยว้าวว้าวว้าว
อ๋อ ดิมก็ต่อยคืนหรอก
โอ้สี่กุมารบินไปแล้วสี่กุมารบินไปแล้ว โอ้โหร่อนโคตรมันอะ <laughs> เฮ้ยดีมเจ๋งว่ะ
<laughs> เป็นนกเลย เห็นดีไหม
ไหนดีมบินไปไหนดิ
เห็นดีไหมนี่ไหนวะ
โอ้โห ไหน เฮ้ยดีมเวลาดีมบินแล้วแบบปีกมันกระพือด้วยเหรอ
เออกระพือด้วยไง
ฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เอ๊ะเห็นไหม
ของพี่ไม่กระพืออ่ะ เอาบินมุดดินไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ มูดินไปละ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเท่มากอะของดีมอะ
เออของดิมเท่จริง
เฮ้ยบินสูงๆหน่อย โอ้โห
เฮ้ยดิมเหมือนนกจริงๆเลยอะ
มองไม่ทันเลย
โอ้ยดิมเหมือนนกจริงๆเลยอะพี่
โอ้โห อ๋อถ้าดีมหยุดแล้วปีกมันจะขึ้นไงเอ้ย
อ๋อถ้าดิม เป็นนกอะ
เอ้ยกลายเป็นนกไปแล้ว
จากแมวกลายเป็นนก
โอ้โห
<laughs>
เจ๋งว่ะ แงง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 อุ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ยดูท่าดิมดิ
เฮ้ยจับนกกินดีกว่า
ไม่นะ
เอ้ย เอางี้เดี๋ยวเรา
พอดิมยินท่าเตรียมแล้วมันเหมือนเป็นร่มให้ดิมเลย
พี่ว่านะไอ้กรงจักรอันเดิมไม่ค่อยเท่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีหนึ่งดีมาสีชมพูไป
เนาะ เอาสีชมพูอยู่แล้วของดิม
พี่กดแซดก่อนทีนึงเอาออกกัน ปึ้งนี่เป็นไงกรงจักรสีชมพูพี่เท่ป่ะ
ไหน ไม่ของพี่สีเหลืองเอ้ยเท่ว่ะ
เอ้ยกรงจักรพี่สีเหลืองเท่เปล่า
เท่เท่
โอ้ปีกเขียวกรงจักรเหลืองนะครับของดีมนี่ชมพูล้วนเลย
เออ ให้ดิม ใส่มั่ง นี่เป็นไงเรา
โอ้โห ตุ๊ดมากตุ๊ดจริงๆแกเนี่ยตุ๊ดจริงๆ
ดิมเป็นผู้หญิงดิมเป็นผู้หญิงใส่สีชมพูได
<laughs> มาล่อน้แข่งกัน
มา
1 2 3 วิวแปลกโอ้ เฮ้ยเจ๋งมากอะดิม
เนาะ
แวว แววโห
ชอบชุดใหม่จัง น้องๆชอบชุดใหม่ของเราไหมอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ให้น้องๆโหวตกันดีกว่านี่ นี่ทุกคนมาดูนะอันนี้เป็นตัวของพ่อภูนะครับเป็นแมวปีกเขียวนะครับกรงจักรเหลืองแล้วก็ส่วนเดมนี่เป็นแมวกาฟิลที่มีปีกชมพูแล้วก็กรงจักรสีชมพูเหมือนกันนะครับแต่ว่าหน้าบากไปหน่อยว่าโดนตีไปหลายทีนี่เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับช่วยกันโหวตให้ดูหน่อยว่าชอบตัวสีเขียวหรือว่าสีชมพูมากกว่านะครับแล้วก็ใครมีคอนเทนต์เจ๋งๆเนี่ยที่จะให้เราเอาปีกเนี่ยไปทำเล่นเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันได้นะครับเราอยากจะเอาปีกนี้ไปเล่นมากเลยอ่ะคือมันเจ๋งมากอ่ะเดี๋ยวไปหาด่านเจ๋งๆแล้วปีกนี้ไปแข่งกันล่อนเถอะ
<laughs> ใช่ อืม
นะโอเคฝากไปติดตามชมพวกเรากันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe ให้พวกเรา DZ FamZ กันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย